พูดจริง พูดจริงเลยอย่าใส่ร้ายพี่ เดี๋ยวคนเข้าใจผิดหมด
ทุกคนก็ดูออกว่าเขาเศร้า
นี้เจอ เธออยู่ตรงนั้น
ทำตัวเป็นทีแมนดาวอีกแล้วขอร้องเถอะ
วันนี้วันส่งพลอยไปว่าเออเนาะพลอยมาเปล่าไม่รู้แต่ผมทักไปแล้วทักไปหาพลอยแล้ว ไม่ที่ขายของให้พี่สักออเดอร์สองออเดอร์หน่อยดิ
ไม่ขายอ่ะ
ขายปุ๊บทำแบบเมื่อคืนอ่ะ หนึ่ง
ไม่เอาอ่ะจะอ้วก
หนึ่ง หนึ่งออเดอร์แล้วก็จุ๊บ5 ครั้ง ทำได้ปะ <laughs> ไหนอยากดูเออดูดิดูดิดูดิอ่ะ
ขอร้องเถอะพี่
เร็ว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 
เอาจริงไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลยรับไม่ได้รับไม่ได้ตัวเอง
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปดูอ่ะพี่ไปดูพี่ไป
ไม่เอาไม่เอา
เร็วเนอะพี่ไปดู
ไม่ทำอ่ะ รอยันชาติหน้าไม่เอาอ่ะ
เร็วเขินอะไร
พลอยแต่ล้อเนยไง
ไม่มีใครรอ
ไม่เอา
เอาเนย นี่เราไป
เดี๋ยว FC หายหมดไม่เอาอ่ะ
หวังสวยแล้วอ่ะนี่ถ้าไดหน้าอยู่นะ พี่บอกไดหน้าให้ทำ
เดี๋ยวได้หน้าก็ไม่ทำค่ะได้หน้าก็ไม่ทำ
ตอนเย็นไดหน้ายังทำอยู่เลย
กด
เออเออ
อ่ะ
เออเนยนี่เนยทำไม่ได้เหรอ
สมมติเราขายได้ใช่ปะ
อ่ะ
แล้วเมื่อคืนพลอยทำไงพี่ทำให้ดูก่อนดิ
พี่ทำไม่ได้พี่เป็นผู้ชายพี่ทำไม่ได้ อืม
พี่บอกชื่อพี่หินใช่ไหมคนเดียวใช่บอกชื่อพี่หินด้วยไหม
ฮะ
แล้วก็ลูกผม
สำหรับใครสมมติว่าอ่ะคุณลมสั่งซื้อเนี่ยคุณลมสั่งซื้อเนี่ยเนยก็บอกว่าเออขอบคุณพี่คุณลมมากนะ สมมุติพี่คุณนัทอ่ะคุณนัทบอกว่าคุณนัทสั่งซื้อเราทูเนยก็ขอบคุณคุณนัทปุ๊บปุ๊บจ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 ุ๊บอ่ะ
กี่มั่วกี่มั่ว
ห้า ห้า อืม
อ้าวขอบ <laughs> คุณทำไม่ได้
เอาเร็วเร็วนี่เราดูอ่ะเอาพี่ไปดูก็ได้อ่ะ
ไม่รู้เปล่า เอาจริงไหม
อืม
อายมากพี่คือให้เนยแบบไปโดนไก่จิกยังเยอะยังดีกว่า
ไม่ได้คนเราต้องแบบกล้าทำ
ใครสั่งซื้อชื่ออะไรดี
สมมติอ่ะคุณนัทสั่งซื้ออ่ะ คุณนัท
ขอบคุณคุณนัทนะคะสั่งซื้อลาวทู
ไม่เอาคุณนัทเอาแบบพี่นัทแบบว่าพี่นัทแบบหวานหวานแบบหวานหวาน
สองขวด ขอบคุณพี่นัทนะคะซื้อลาวทู2 ขวดมั่ว คุณจะ
อ๋อเอาเร็วเร็วเร็วอยากเขินดิ
ว่าเหงื่อแตกว่ะไม่เอา ขอร้องเถอะ
น้องเตยเน็ตไม่ดีอะเตยเราขึ้นมาอีกรอบเปล่าเตย น้องเตย เดี๋ยวนะหาน้องเตย อ่ะเราขึ้นมาอีกรอบเปล่า
กูขึ้นมาทำไมเนี่ยขอร้อง
เนยเนยเร็วเร็วเนยอีใส่อีสี่ครั้งเนย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ่ะ
มั่ว
อ่ะ
มั่ว
สวัสดีค่ะ
มั่ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ทางจริงๆอ่ะ
เนยต้องเล่าเนยต้องเล่าพี่หินให้ฟังแล้วแหละ
เล่าว่าอะไรอะ
เล่า
เล่าว่าอะไรอะของว่าอะไรอะ
คือไม่ เตยคือถ้าเกิดว่าอยู่บริษัทอ่ะก็คือว่าพี่หินน่ะนางว่างชวนนางไปไหนได้หมดเลย
ว่างอะไรทุกวันนี้กูก็ต้องนั่งตัดคลิปอยู่ว่างอะไร
นี่ พี่หินเขาขยันเขาตัดคลิปตลอดเขาแบบไม่ค่อยว่างเลย
ขนลุก
เนาะ
เชี่ยพี่เทพทำอะไรเนี่ย
ขนลุกเลยแล้วละไหนแล้วขนลุกพี่เดียวอย่าบ้านเลย
พอเถอะเนย
พี่ก้องสวัสดีครับพี่ก้องสวัสดีครับ
เตยเป็นไงฝึกงานเป็นไงบ้าง
ชิลมาก
ชิลแบบชิลจนง่วงใช่ไหม
เขาเก่งกว่าเนยนะ
ใช่ <laughs> หลับไปเลย
เขาเก่งกว่าเนยนะ
เอาถ้าพูดอย่างนี้เนยโกรธนะเอาสิ
ไม่คือเขาเก่งกว่าเนยนะที่ไม่หลับอ่ะ
อะไรอ่ะ
เก่งกว่าเนย
แล้วพรุ่งนี้เต็ม YouTube พี่น
อะไรวะเต็งยูทูบ
เนยถามมาฝึกงาน2 วันโดนแกล้งซะแล้วเฮ้ยโดนแกล้งบ้างยังเตย
ไม่มีใคร
อย่างเอ้ยโดน
ไม่มีใครแกล้งเลยคือพวกพี่อยู่กันแบบ
น่ะ
ไม่มีใครแกล้งเลย ไม่มีไม่มีได้นะไม่มี
ไม่จริงพี่หินอะตัวดีเลย
ไม่มีเลย
เขาคิดคอนเทนต์ตลอดเวลาชีวิตเขาอะแล้วถ้าให้เขาคิดนะเขาจะคิดที่ร้อนๆเขาจะแบบชวนไปที่ร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ร้อนอันนี้เย็นเย็นมากถามตามเตยดูเย็น
พี่นารูโตะมาเนยว่าไงคะ จุบนี้ได้แต่ใดมาพี่เพียว
เย็นฉ่
น้องเตยเปิดกล้องเปิดกล้องเปล่า FD จะได้ลง
เตยเปิดกล้องไหม
YouTube นะ
ำอุ้ยเปิดกล้องยังไงอ่ะ
คน
กดที่รูปกล้อง
เปิดกล้องยังไงอ่ะเปิดยังไงวะ
ตู้เย็นเบี้ยวนะคะเพราะเขาตู้เย็นเบี้ยว
เนยคือใคร แล้วใครคือเนยอ่ะ
เนยคือใครเนยคือน้องเนยโอโอที่จุ๊บเมื่อตะกี้อะค่ะ
จุ๊บใหม่อีกรอบดิ
ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว
จุ๊บใหม่อีกรอบดิ
ข้องนี้มีรอบเดียวค่ะ
ห้องนี้มีหรอเปิดมาวันก่อนที่ที่น้องเตยไลฟ์อ่ะน้องเตยไลฟ์เปิดยังไง เรื่องน้องเตยเคยไลฟ์นี่
แป๊บเดี๋ยวหนูลองก่อน
ได้ครับ
เนยโนสี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออนี่ไงพี่ก๊อฟขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ เห็นไหมให้เนยทำแล้วก็ได้ของขวัญ
เฮ้ยเนยทำไอ้นี่ดิถ้าพี่เขาส่งหัวใจหรือว่าอะไรมาให้เนยก็ทำ NPC อ่ะขอบคุณค่ะไม่ใช่
อิน ทำไมต้องทำให้คนอื่นแบบเออทำไมต้องทำให้คนอื่นแบบอายคนวะขอร้องเถอะ
NPC อ๋อ
ไดน่ายังทำนะเตยยังทำนะ ถามดูทำยัง
เนยทำมาเยอะกว่านั้นอีกเนย
เออ ไม่เห็นพี่ไม่เคยเห็นเลยเนยไม่เคยทำเลย
และอีหมวกเมื่อตะกี้อ่ะ
เอ้า
ขายมาก
ถ้าใครอยากเห็นเนยมั่วอีกครั้งหนึ่งนะครับซื้อลาวทูนะครับเดี๋ยวเนยจะมั่วให้ดูนะครับ นี่ลาวทูคืออันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดน้องชายแล้วก็น้องสาวนะครับ
พี่ GTR น้องไดน่าทำแล้วน่ารักมากเรือหินกับพี่เนยขอร้องเหอะจิ้นไม่ลงอ่ะ
เอามีดมาแทงผม
พี่หินไปครัวทักษิณมาไหนชวนบ้างดิ
เดี๋ยวน่าจะอาทิตย์หน้าเพราะว่าอาทิตย์นี้โอ้ยอาทิตย์หน้าก็ไม่อยู่อ่ะ
เออชวนด้วยถ้าไปนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่ามาแล้ว
อุ้ยแบบสิวแบบอ๋อ
มันมีฟิลเตอร์นะ
ไปกดฟิลเตอร์ไหนพี่ฟิลเตอร์มันอยู่ตรงไหน
มุมขวา ปรับปรุงอ่ะมันคือปรับปรุง
เตยเห็นด้วยไหม
มันคือปรับปรุง
โอ๊ยทำไม่เป็นอ่ะเขาเล่น
เตยเห็นด้วยไหมว่าทั้งออฟฟิศอ่ะ
อะไรนะ
คนที่พูดจาหวานหวานน่ารักที่สุด
มีแค่พี่อ่ะ
อะไรนะ
มีแค่พี่
ออเดอร์ละ50
ออเดอร์ละจุ๊บไหมล่ะ
ไม่พี่เคิลน่ะน่ารักสุดแล้ว
เอา ได้เราลืมเรื่องราวที่แบบเราขี่รถไปซื้อยำกันแล้วเหรอ
อ๋อ ไม่ลืมพี่หินหรอกค่ะ
เพิ่งไปบีบสิวมา
กูจะอ้วก
อุ้ยหนูก็ยังใช้ฟิลเตอร์ไม่เป็นมันใช้ยังไงอ่ะพี่
ปรับปรุงไงปรับปรุงอ่ะ
ปรับปรุงตรงไหนอ่ะ
มันจะเป็นกล้องใช่ปะพอเป็นกล้องปุ๊บอ่ะ
ปรับปรุงข้างล่างมุมขวา
ไม่เตยกดที่หน้าจอเตยอะที่เป็นหน้าไลฟ์อ่ะ
โอเค
เห็นยัง
เห็นแล้ว
หน้าไลฟ์
มันมีแต่แบบ
แล้วก็กด
แต่งสวยฟิลเตอร์หน้าเนียนแต่ว่าเอฟเฟกต์ทำไมมันไม่มีอ่ะ
ฟิลเตอร์ด้านล่าง ไม่เตยเลื่อนไป ให้สุดใช่ปะแล้วก็กดลูกศรอ่ะที่เป็นอย่างเงี้ย
เพราะตรงแต่งสวยไงเราก็ลบ
มันลบ
แล้ว
ไม่ใช่ก็มันจะเป็นลูกศร
ได้เหรอพี่
ปัดขวาไปให้สุดมันจะเป็นฟิลเตอร์แบบปัดขวาไปให้สุดแล้วมันจะเป็นลูกศรแบบเนี้ยขึ้นแบบเนี้ย
กูจะรู้เลย
ไหนวะ
เจอน้องเนยสายฝอหน่อยไหมล่ะทุกคน เอาไหมพี่
ไอ้ฟาร์มเข้ามาไอ้ฟาร์มเข้ามา ไอ้ฟาร์ม
เชี่ยเนี่ยแล้วมันแล้วเดี๋ยวมันจะแบบ
ทำไม่เป็นอ่ะมันทำยังไงอ่ะ
สองมาตรฐานอีกไอ้ความอ่ะ
ห้าออเดอร์เอ้ยหนึ่งออเดอร์เนยจุ๊บ
เธอปัดขวา
เนยจุ๊บห้าครั้งไอ้ฟาร์ม
ปัดขวาฟิลเตอร์
หนึ่งออเดอร์เนยจุ๊บห้าครั้งไอ้ฟาร์ม
ไม่จบแล้วอายคนพี่หินไมเกรนขึ้นเนี่ย
ไอ้คนไลค์1ออเดอร์เดินจุ๊บ5 ครั้ง
หนูจับมันอ๋อมันอักเสบใช่หนูเคยไปกดแล้วครั้งหนึ่งแล้วมันก็อักเสบอีกมันไม่หายสักที
FC ครับถ้าใครอยากรู้นะครับว่า
ไซนี่ไงคินด้าเอ็ม
ในไลฟ์เนี้ยคือใครนะครับก็ข้างล่างนะครับก็จะเป็นน้องเตยหรือว่ามิเตยแบบว่ามาฝึกงานรุ่นใหม่นะครับ รุ่นล่าสุดเลย ส่วนด้านบนนะครับ เขาคือใครผมก็ไม่รู้
โอ้ยพี่ใจร้ายอ่ะ
NBC เนยทำ NBC หน่อย เนยเร็วเนย
ต้องเรียกไดต้องเรียกได
พี่ เนยลงก่อนได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เนยลงก่อนได้ป่ะแป๊บนึงเดี๋ยว
มีคนตามอ่ะ
เนยขอชาร์จแบต
มีคนตามอ่ะ มีคนตามอ่ะ
ได้ไหน
ได้นะ เพราะพูดจบไป7 วันแล้วมึงเพิ่งมาไดไหน
ตามบ้าบอคอแตก
เร็วเร็วทำก่อนทำก่อนอ่ะสมมุติมีคนส่งรูปไอติมมาทำไง
ไอ้ฟาร์ม
เร็ว
มึงอย่ามา
สมมุติมีคนส่งรูปไอติมมาทำไง เนย เนยอ่ะมี
ไปแล้วพี่แมวไม่แคปแล้วค่ะขอร้องไปแล้วแบตหมด
นี่ส่งมาแล้วเห็นไหมเขาส่งมาแล้วเขาส่งมาแล้ว
มีคนส่งไอติมให้เนย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนแมวแบตหมดแล้ว
เอาไม่ขอบคุณด้วยเอาเนย